Welcome back to the Vanguard and Call of Duty Mobile วันนี้จะมาเล่น RUS 79 อยู่หรือว่า AK 47 อยู่นั่นเองนะครับ
อือหือไอตัวเดียวโดนหมดเลย มีปืนไฟนะพี่ระวังนะ
ว่าแต่เสียงไมค์เพื่อนจะดังไปไหนวะ
ใครบ่นนี้แล้วเนี่ย ดูหา
บอมต้องอุโมงค์นะ
โอ้ไอ้เหี้ย ทันแล้ว
ที่ไหนวะ
ทำไมไม่ทันได้ตั้งตัว
อุ้ยเอซันขึ้น
ไม่โดน
เอซันมาเอซันมา
สองนัดไม่โดน โอ้สาม มึงยิงดีๆก็ได้หรอกไอ้เหี้ยไปสับยิงเอา
โอ้ยเหี้ย
อะไร ยิงก็จะหมดแม็กหนึ่งไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
บอมตกอุโมงค์นะ
เพียเก็บหมดเลย
ไอ้เหี้ยโคตรโง่ เลิกเล่นเถอะสไน จะยืนนิ่งๆไม่ดีจริงๆ ไปสับยิงเพื่อ
นี่อุ้ย
แม่งเอ้ย
คือมันแรงกว่า ผมมาดูเอซันดีกว่าเมื่อกี้เอซันก็มาเร็วเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมดูบีเหมือนเดิม
ช่วยเอซันคนดูแล้วเนี่ย เอซันมาแล้ว
เอยาวมีด้วย
ส้นตีนเสียงเก่งแถวเนี้ย โอ้โหเอยามีซันไอ้ที่กระโดดหัวไง
จะให้ไหน
อยู่สผมเนี่ยเอยาวเนี่ย ไปไม่รู้ไปละ
เอ้าไอ้เหี้ย
เกือบไป
ดูเขาเล่น เขายืนนิ่งๆสับยิงเล่นยิงเขาไม่รู้สักนัด
ใครวะเบอร์ไหน
อะไรไอ้ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง
ไม่ใช่เลย เสียใจนะ
เกือบตาย
โอ้โหเหี้ยกล่องกลางกับได้ปลา
ในบาร์ตายนะ
ขอบฟอสเจอเลย สวย บีมั้งตัวท้าย
เอ้าโอ้ยโอ้ย ตายตาย
สวย เปลี่ยนเป็นคน
เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวยิงทัน ดีนะผมยิงทันแต่เมื่อกี้เลย โอ้โดนลูกซองยิง
จะมีตัวนึงชอบเล่นขอบ
ไม่มีใครเก็บระเบิดเลยหรอวะ
หลังกล่องก็จะมี กลางหลังกล่อง
เอยาว
Plant the bomb.
เฮียเอซัดวิ่งผ่านหน้ากูไปเลยว่ะ โอ้เฮียเอ้ยเอยาวกับเอสั้นออกมาแล้ว
บีวางได้นะ
โอ้
โอ้ยสา
เฮียโดนต่อหน้าเลย เอยาวสองตัวเลยเอ
กูไปหาพี่ ชื่อพี่ไม่ตาย
ตายแล้ว สไนนะโอ้คนนะอีกตัวหนึ่ง
ปืนนี่แรงจริงๆที่โดนตัวนี้สองรอบไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ไม่มีใครเก็บระเบิดแย่เลย
ใส่แม่งแต่ระเบิดแล้วกู เดี๋ยวกล่องกลาง
รีบไปไหนวะ
เบิดควันมอมไอ้เหี้ย มาอยู่ข้างๆผมมีนะเอสั้นมี
ผมวางบีนะ
ไม่แดกกูหรอกไอ้สัตว์ไม่แดกกูหรอก
มาใหม่ดิเหี้ย เดี๋ยวไปดู
โอ้ติดเหี้ยติดกล่อง
อยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูกำลังอันนี้เลย
ไม่แดกกูหรอกกูยิงใครกูยิงใคร
สวย
กล้ายิงเตะกูเหรอ
เราเข้าเหมือนเดิมได้ไหม
ได้เข้าเร็วเหรอ
ยักษ์ ตัดเอยาวให้ก่อน
ในบีมันมีตัวลูกซองอยู่นะ
ลองดูพี่ดูพี่เนี่ยพี่ไป อืม มาเอยาพี่
โอ้โห ฮะ
เอยามาพี่หลัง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 
โอ้ยเฮียสับกูไม่ทัน
คนแล้วคน
ระเบิดไม่ตายเลยนะ
กูแล้ว
ว่าไอ้ตัวเดี๋ยวเราเอา ต้องเอาผลนะมั้งเนี่ย โอ้ยไอ้ แม่งสกินนี่แหละเกียนว่ะอยากได้ สโคปมันโกง
วาง A นะ
มันก็ดี
พี่มา
เอ้าวางเอหรือ
เอ้ย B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  พูดผิด
บี เฮียตัวกันได้ด้วย
เข้า B เถอะ เล่นกันก็ได้นะ
ดีไป
ตัวลูกซองนะ
สองก็สอง
เอ้า พี่มีแต่หน้าผมจะตาย เออ
กันแน่หน่อยกันแน่หน่อย
เฮ้ย มา มา เดี๋ยวดักพี่ให้
อือหือ มันเล่นไหนเนี่ย
เชี่ย
บี
Bomb acquired.
อืม
We got the bomb.
เกือบไปละ
Target lost the bomb. You were the last one.
โอ้มองไม่เห็น
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
มองไม่เห็นเมื่อกี้นึกว่าอยู่ข้างล่าง
Destroy the objective.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตายกู
Bomb.
สต็อกหล่อได้เดี๋ยวก่อน
Destroy the objective. Tango down.
ดีสต็อกหรอ ดีสต็อกหรอ
Enter the bomb site.
ดีสต็อกหรอ
อืม
จะวางก็วางสิฉัน
อืม
Bomb has been planted.
เหี้ยอยู่กลาง วิ่งเลยวิ่งเลย หัวมือ หัวขวาขวาขวา อยู่หลัง
ไอ้เชี่ยเอ
Last
เอ้า
้ย
The objectives.
จากงั้น
They have the bomb.
บีเพียบเลย
อืม เอยาว
The enemy has the bomb.
เจ็บแล้ว โอ้ยเจ็บแล้ว
Bomb spotted.
โอ้ไอ้เหี้ยเป้ากูตรงทำไมไม่โดนวะเอยาว
พยายามว่าเอ๋เกิด
หนีไงล่ะ
ระวังสไนด์ ใช่ดีกว่า
เอางี้เลยแล้วกัน
Nice work. Get ready for the next round.
เหี้ยเอ๋เกียนสาวแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจจะเกียร์นะอยากอยู่ตรงนั้นเองช่วยไม่ได้ รถแค่ระเบิดแล้วก็ล่อ
Defend the objectives.
เกียนสาวผมแล้ว
ให้สิ มา
โอ้โอ้
Search and destroy. Defend the objectives.
ฝั่งการเด็กแก้ว
อืม
Enemy has dropped the bomb.
อ้อมมาทำไมล่ะ ในบ้านแดงเหรอ
อยู่ไหนวะ
มันมาได้เก็บระเบิดเลยวะ
UAV recon standing by.
อยู่ไหน
Repeat, UAV recon standing by.
มันอยู่ โบกี้ ไปทำในโบกี้ปะระเบิดก็ไม่เก็บ
Defend the objective. They have the bomb.
เฮ้ยใครยิงฝั่งวะ
เชี่ยสไน
The objectives. Enemy has dropped the bomb.
เชี่ยยิงไม่ตาย
เอ้าเหี้ยบ้านเหล็ก
Bomb spotted. It's all up to you now.
เอา
Finish the mission. We got the bomb. You've entered the bomb site. The bomb has been planted. Last man standing.
โอ้
Finish.
โอ้ชิบหายนี่ กวนบาทาเหรอฮะ
You've entered the bomb site.
มาแล้วเอเบียด
The bomb has been planted.
โอ้โหเพื่อนใช่ไหม เบียดเราเข้าได้เอแล้ววะ
Last
โว้
complete the bomb. Search and destroy.
เอาจริงนะไม่ค่อยชอบด่านนี้เลย แต่ก็ได้อยู่ถ้าเล่นเป็น
Destroy the objective. Bomb acquired.
อืม ไม่น่ารู้เป็นอะไรวะ
เอเพียบเลย อ๋อ
โอ้ยไอ้เหี้ย ออกก่อน
โอ้
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
พูดอะไร
ยังเบื่อเลย
Destroy the objective. We got the bomb. You were the last one. Complete the mission.
ถอย
Recon standing by. Repeat. UAV
มาแล้วเยอะ
standing by.
มาสิ
Nice work. Get ready for the next round.
กันนะครับ
จังหวะเก็บเอ็ดเว้ย
ออกมานี่
Destroy the objective. Bomb acquired.
โอ้โห มาเล่นอย่างนี้
Destroy the objective. Bomb acquired.
ใจเย็นหน่อยดีกว่า ตัว03จะอ้อมมา โอ้ย
เจ็บเจ็บถ้า ADM เจ็บ
Drop the bomb.
เกือบไปแล้ว
Nice work. Get ready for the next round.
ชอบจังหวะเมื่อกี้ชิบหายเลย
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
ขวา โอ้ จริง ๆ ด้วย
Have the bomb.
เอา
Destroy the objective.
ด่าน Terminal เหรอ เล่นยากว่ะ
Bomb acquired.
ปืนกลน่ะเล่นยาก
โอ้ยไอ้เหี้ยหน้ากล่อง
เอ้า
Nice work. Get ready for the next round.
มันนึกจะจบก็จบนะ
Destroy the objective. We got the bomb.
รถยนต์ไม่ได้ยินเสียงอะ โอ้ยเสียงเสียงเสียง
Nice work. Get ready for the next round.
ผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเสียงดังมาก
Destroy the objective. Bomb acquired.
เยอะสมุน สมุนทำไมเดี๋ยวก่อนเองขอลองมา
ขยันหลบจัง นี่ไงขยันหลบเงี้ย
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective. Got the bomb. Defend the objective. The enemy has the bomb.
เอา <laughs> นี่จะจบก็จบ